ถามตอบเรื่องหยวนสือเตี่ยน P ห้าสิบแปด ถาม หากร่างกายถูกทำร้ายด้วยปัจจัยแห่งการทำร้ายร่างกายและก่อเกิดโรคแล้ว ควรจัดการรักษาอย่างไร ตอบ หนึ่ง หากร่างกายถูกทำร้ายด้วยปัจจัยแห่งการทำร้ายร่างกายและก่อเกิดโรคแล้ว วิธีการจัดการรักษาล้วนเหมือนกันหมด คือต้องใช้ทั้งการกดนวดและแหล่งพลังร้อน สอง ในผู้ป่วยวิกฤตเช่นแผลถูกลวก อาหารเป็นพิษ และความบาดเจ็บเสียหายจากน้ำยาเคมี ก๊าซพิษ สิ่งมีพิษ รวมถึงแบคทีเรียและไวรัสพิเศษบางชนิด ล้วนสามารถก่อเกิดกายป่วยได้อย่างรุนแรงและก่อเกิดเป็นอาการได้ ในยามนี้ด้วยเหตุที่ต้องฟื้นฟูกายป่วย ร่างกายจะเกิดการเผาผลาญพลังร้อนเป็นจำนวนมาก ในกรณีที่รุนแรงอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ สาม ควรใช้ปัจจัยแห่งการรักษาทางการแพทย์และส่งเสริมสุขภาพให้ดี ในการจัดการรักษาอาการวิกฤตเหล่านี้ ซึ่งก็คือให้ความสำคัญกับการรักษาชีวิตเอาไว้ก่อนเป็นหลัก เพิ่มเติมการใช้แหล่งพลังร้อนในนอก เพื่อฟื้นฟูพลังร้อน และเสริมด้วยการแก้ไขอาการจากการกดนวดจุดเจ็บปฐมเหตุอย่างถูกต้อง เพื่อฟื้นฟูกายป่วยต่างที่ ถาม หลักเกณฑ์การปฏิบัติในการใช้แหล่งพลังร้อนในนอกหรือการกดนวดคืออะไร ตอบ หนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการใช้แหล่งพลังร้อนในนอกหรือการกดนวด ล้วนต้องถือระดับที่รับได้ของผู้ป่วยเป็นหลัก สอง หากแหล่งพลังร้อนมากไป ร้อนเกินไป หรือแรงกดนวดหนักเกินไปหรือใช้เวลานานเกินไป กลับจะก่อเกิดความบาดเจ็บได้ ดังนั้นควรต้องระมัดระวัง สอง ปัจจัยแห่งการรักษาทางการแพทย์และส่งเสริมสุขภาพ ถาม ปัจจัยแห่งการรักษาทางการแพทย์และส่งเสริมสุขภาพมีอะไรบ้าง จะเกิดผลอย่างไรหากสามารถนำไปปฏิบัติได้ครบถ้วนในชีวิตประจำวัน หนึ่ง ปัจจัยแห่งการรักษาทางการแพทย์และส่งเสริมสุขภาพ ประกอบด้วยทัศนคติที่ถูกต้อง การกดนวดจุดปฐมเหตุได้แม่นยำ การใช้แหล่งพลังร้อนได้ดี ออกกำลังกายพอเหมาะ พักผ่อนเพียงพอ และสภาพจิตใจที่ดีเป็นต้น สอง ปัจจัยแห่งการรักษาทางการแพทย์และส่งเสริมสุขภาพ จะต้องนำไปปฏิบัติให้ครบถ้วนในชีวิตประจำวัน จึงจะสามารถฟื้นฟูกายป่วย และภาวะขาดพลังร้อนได้ และสามารถเกิดผลสำเร็จในการแก้ไขอาการเจ็บป่วย ยืดอายุขัยได้ ข้อควรระวัง ถาม การชำระล้างร่างกายสำหรับผู้ที่มีกำลังกายอ่อนแอ ควรทำอย่างไร ตอบ การชำระล้างร่างกายสำหรับผู้ที่มีกำลังกายอ่อนแอ ควรหลีกเลี่ยงการใช้น้ำเย็น สามารถใช้ขิงผงแปรงฟัน บ้วนปากด้วยน้ำขิงอุ่นๆ ถาม และข้อควรระวังในเรื่องอื่นๆล่ะ ตอบ หากมีความเจ็บปวดที่แขนควรหลีกเลี่ยงการกำหมัด มีความเจ็บปวดที่เท้าควรหลีกเลี่ยงการนั่งนานๆ เจ็บปวดที่หลังและเอวควรหลีกเลี่ยงการงอเอว ยกของหนัก เจ็บปวดที่ข้อต่อควรหลีกเลี่ยงการหันไปทางด้านที่เจ็บปวด
一条脊椎架起处，全身疾病皆。